มาค่ะ พรีวิวความพร้อมกันคืนนี้ตีสามนะคะลิเวอร์พูลเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือในรอบ league phase เกมนัดที่ สี่ แล้วนะคะ แล้วก็เจอกันกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดงานนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งทั้งประเด็นในสนามและนอกสนามความห้ำหั่นกันในเรื่องแท็กติกในวันนี้ที่ลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ก็ต้องยอมรับไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกันในซีซั่นที่แล้ว ส่วนชาบีอลอนโซปีที่แล้วเอง ถึงแม้ว่าจะคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วบุกมาแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ไปแบบหลุดลุ่ย สี่ ประตูต่อศูนย์แต่วันนี้อลอนโซกลายเป็นกุนซือของเรอัลมาดริดแล้ว แล้วนั่นทำให้เกมนี้มีความพิเศษมากกว่าเดิม อาร์เนอร์ สล็อตเองที่พาทีมชนะอาร์เซนวิลล่ามาได้นะคะ จะกลายเป็นโมเมนตัมและเป็น turning point ที่สำคัญทำให้ลิเวอร์พูลสามารถกลับมาได้หรือไม่มาติดตามความพร้อมกันในเกมนี้ค่ะ ดูผลงานลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตก่อนนะคะ การที่ชนะแอสตันวิลล่าเนี่ยกลายเป็นชัยชนะนัดที่ สอง จาก แปด เกมหลังสุดในทุกรายการ ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ ก็มาด้วยผลงานชนะ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมค่ะ ชนะ สอง เกมก็คือเกมแรกเล่นในบ้านแอนฟิลด์ชนะแอตเลติโกมาดริดไป สาม ประตูต่อ สอง แล้วก็ไปแพ้ในการไปเยือนกาลาตาซารายแพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากนั้นนะก็มาชนะในการบุกไปเยือนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแบบขาดลอย แล้วก็รวมถึงอูโกเอกิติเก้ก็ยิงประตูใส่ทีมเก่าด้วย ส่วนเรอัลมาดริดเองนะคะของชาบีอลอนโซเนี่ยตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆค่ะ เพราะถ้าเกิดดูเนี่ยโอ้โหชนะสามนัดรวดในยุโรป ชนะโอลิมปิกมาร์เซย ไครัต แล้วก็ยูเวนตุสนะคะ แล้วเพิ่งยิงถล่มบาเลนเซียไป สี่ ประตูต่อศูนย์ หลังจากที่เฉือนชนะบาร์เซโลนาในเอลกลาซิโกมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจาก สิบสี่ นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปได้ถึง สิบสาม เกม แล้วที่น่าสนใจคือค่าเฉลี่ยในการทำประตูเนี่ยสูงถึง สองจุดสาม ประตูด้วยกัน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็เจอมาดริดนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นคาร์โล อันเชลอตติคุมทีม แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะในแอนฟิลด์ไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์แต่แน่นอนวันนี้ชาบีอลอนโซไม่ได้เป็นกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซนค่ะ เขาคือกุนซือของเรอัลมาดริด ฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนี้ขุมกำลังความพร้อมที่ดูเหมือนจะมีมากกว่าขนาดนี้นะคะ และเรอัลมาดริดเวลาลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกมักจะมีมนต์ขลังเสมอ ซึ่งก็คงไม่ผิดมากนัก เพราะนี่คือทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุด มาดริดเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถเก็บได้ เก้า แต้มเต็มจาก สาม นัดแรกนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าด้วยประตูได้เสียทำให้สถานการณ์เขาเนี่ยอยู่อันดับ ห้า ของตาราง การจะคว้า สาม แต้มเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับทั้ง สอง ทีมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งลิเวอร์พูลเองเนี่ยสถานการณ์คืออันดับ สิบ ของตารางลีกเฟสนะคะ อย่างน้อยถ้าเธอสามารถชนะเรอัลมาดริดได้เนี่ยมันก็จะได้ทั้งความมั่นใจกลับมารวมถึงการกลับไปติดท็อป แปด อีกครั้งด้วย ความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อยนะคะ ก็แน่นอนการได้ไรอันกราเฟนแบชกลับมาเลซิสแม็กอลิสเตอร์กลับมา จริงๆหลักๆเนี่ยสามรายไม่มาแน่ๆ ก็มีเชอร์มี่ฟริมปงอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็อลิซงเบเกอร์เคอร์ติโจนส์อาจจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้ ส่วน สอง คนที่ไม่ได้โอกาสในการลงสนามนะคะ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างมิลลอสเคอร์เคชและฟอเรนเวียสค่ะ งานนี้กลายว่าถูกคาดการณ์ว่าอาจจะได้ถูกส่งลงสนาม ส่วนเรอัลมาดริดนะคะ ชาบีอลอนโซเนี่ยขาดอยู่ สาม คนหลักๆเลยแดนนี่กาบาคาวนะคะที่เพิ่งผ่าตัดเข่าแล้วก็พักยาวๆไป อันโตนิโอรูดิเกอร์ที่เจ็บกล้ามเนื้อและดาวิดอาลาบาที่เจ็บน่องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าดานนี่กาบาคาวเนี่ยถูกผ่าตัดแล้วพักยาวไปแล้วใช่ไหมคะ คาดว่าน่าจะกลับมาได้เนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบหก เลยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยล่าสุดมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองนะคะ แต่ว่าไม่ได้โอกาสในการลงสนาม เพราะว่าอลอนโซเนี่ยใช้เฟเดริโก วาเวเดใช้วาเวเดมา สี่ เกมติดแล้ว คือสื่อเขาคาดการณ์ว่าเทรนต์อาจจะได้ถูกส่งลง เพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีความเข้าใจในทีมที่มากกว่า แต่วันนี้ในการปรับตัวที่เรอัลมาดริดก็ต้องยอมรับว่าเทรนต์ทำไม่ได้ดีนะ คือมันกำลังจะดีอยู่แล้ว สุดท้ายก็เจ็บแล้วพักเพิ่งจะได้กลับมาทันมาเจอลิเวอร์พูลพอดี line up ลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรด้วยการซ้อมมือล่าสุดเคอร์ติสโจนส์กลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าพ่อหมีเลซงเบเกอร์เชอร์มี่ฟริมปงอเล็กซานเดอร์อีซักยังไม่พร้อม นั่นหมายความว่าบางตำแหน่งมันถูกบังคับ fix ไว้อยู่แล้วค่ะ ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ค่ะ แบ็คขวาคอนนอร์แบรดลีย์และคู่เซนเตอร์ฟานไดกับโกนาเต้ น่าสนใจตรงฝั่งซ้ายค่ะ สื่อเขามีอยู่สอง combination ด้วยกัน หนึ่ง ร็อบโบลงต่อไป สอง ใช้ความสดของมิลลอสเคอร์เคชเข้าไปแทนทีนี้เนี่ยแดนกลางค่ะ คือยังไงอะกราฟถ้ายังฟิตพร้อมเนี่ยก็จะได้ลงสนามอยู่แล้วนะคะ โซโบอาจจะถอยลงต่ำน้อย แล้วก็จะใช้ฟลอเรนเวียสแทน เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เพิ่งกลับมาลงเล่นได้ครบ เก้าสิบ นาที แล้วก็โดนอาจจะน่วมเลยนอกจากผลงานฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้ว ขณะที่ สามประสานในแนวรุกเนี่ยอีซักออกสตาร์ทไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าก็ขวาซาร่าซ้ายกักโปและหน้าเป้าอูโกเอกิติเก้ก็จะเปลี่ยน สอง ตำแหน่งค่ะจากเกมที่ชนะอาร์เซนวิลล่ามาทีเนี้ยอีกหนึ่งทางเลือกก็คือใช้ชุดเดิมไปเลย ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่ามาได้ ซ้ายจะเป็นร็อบโบที่ได้ออกสตาร์ทแล้วก็กลางจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ค่ะ ซึ่งทีนี้เนี่ยการคงทีมชุดเดิมมันก็จะกลายเป็นว่าเลซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยต้องออกสตาร์ทเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน แล้วก็เพิ่งลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเป็นครั้งแรกของซีซั่นก็ต้องวัดใจอาร์เนอร์ดูว่าจะใช้แม็กอลิสเตอร์ไหมหรือว่าไม่อยากใช้งานหนักจนเกินไป เพราะว่าสุดสัปดาห์มีเกมกับซิตี้รออยู่ก็หนักไม่แพ้กัน ถ้าอยากจะคงความต่อเนื่องก็อาจจะใช้ line up ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกเหมือนเกมที่ชนะวิลล่ามาก็ได้แล้วที่เหลือก็ค่อยปรับทีมลงไป สุดท้ายไม่ว่าจะแผนไหน แกไม่มีเคียซ่าอยู่ดี ไม่มีอยู่ดี อันนี้ก็งง ทุกคนถามใช้กี่โมง ก็ไม่แน่ เดี๋ยวซาร่าจะไปและ Africa Cup of Nations เนาะก็อาจจะกลายเป็นโอกาสของเคียซ่าที่จะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่ก็ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดถามว่ายุ้ยซื้อแผนไหนนะคะ ในการที่เจอกับเรอัลมาดริดยุ้ยว่านะอาร์เนอร์ไม่เสี่ยงส่งเคอร์เคชลงแน่นอนค่ะ แต่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยยุ้ยว่าอาจจะได้พักอันนี้มุมยุ้ยนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นผสมนะกึ่งๆ ระหว่างสอง combination นี้ที่เขาคิดว่าจะเป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าแบบเอาความชัวร์ไปเลยแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นก่อนแล้วค่อยส่งเวียสลงมาก็ได้เหมือนกัน แต่จริงเวียสเนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาทำได้ค่อนข้างดีนะ ทีนี้ไปดูสื่อเขาว่ากัน ทั้งไทยและเทศ ยินยอมพร้อมใจไปเลย บอกว่ามาดริดเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ก็ไม่ใช่เป็นทีมที่ใครจะมาประมาทได้ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้มา สิบห้า เกมติดต่อกันในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าเกิดเล่นในแอนฟิลด์นะคะ คือสื่อกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริดค่ะ แพ้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งหรือ สาม ประตูต่อหนึ่ง คือเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยเขามองว่าโอเคลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในแอนฟิลด์มีมนต์ขลังอยู่เสมอ แล้วก็เกม pressing เร็ว แต่เกมรับเนี่ยยังไม่แน่นมากพอ ส่วนเรอัลมาดริดเองเนี่ยเกมสวนกลับเร็วจบสกอร์ได้คม แล้วก็จูดเบลลิงแฮมในเชื่อมเกมได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงมีความยอดเยี่ยมของวินิซิอุสจูเนียร์และคีเลียน เอ็มบัปเป้ลิเวอร์พูลต้อง pressing แน่นๆ อย่างมีวินัยนะคะ หรือไม่ก็ต้องใช้ลูกตั้งเตะเข้าช่วย ซึ่งก็พูดตรงๆว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ขาดหายไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรามันใจกลางแอนฟิลด์ยูไม่อยากพูดว่าลิเวอร์พูลจะแพ้มาดริดเลยอะแต่จริงๆถามว่าเกมนี้มันก็ได้ไหมอะโอเค เราแค่รู้สึกว่าไม่อยากจะต้องมานั่งลุ้น หมายถึงว่าในอนาคตอะค่ะที่จะต้องมีเกมงอกเพิ่มโดยไม่จำเป็นถ้าเกิดจะทำไม่ได้ก็เอาตัวเองแบบติด top แปดให้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าชนะมาดริดได้ มันก็ทำให้ความมั่นใจเราอะสามารถกลับมาได้นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะมาดริด แล้วก็แบบ มันฝืนมากถ้าจะให้ทีมแพ้นะคะ ด้วยความใจกลางแอนฟิลด์ส่วนตัวยุ้ยให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง ก็ว่าไปเลย ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเกมนี้ คิดว่าเราจะแพ้มาดริดไหม เป็นสถานการณ์ที่เราทุกคนแบบเลิ่กลั่กมากๆนะคะ แม้กระทั่งอ่านกระแสแฟนบอลเองอะทั้งไทยและเทศอะเราก็พร้อมใจเหมือนกันแหละ เสมอก็โอเค ถ้าชนะคือกำไรคิดเหมือนกันไหม ส่งมาคุยกันค่ะ